กรมหม่อนไหมครับได้มีการปักหมุดสวนแม่นนะครับ Creative Craft Center สกลนครจัด จุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยวครับและก็แหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหมสัมผัสกับวิถีภูมิปัญญาไทยที่ทันสมัยสร้างรายได้สู่ชุมชนครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับที่สวนแมน Creative Craft Center สกลนคร ตำบลพังขวาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปักหมุดสวนแมนแห่งนี้ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แลนด์มาร์คจังหวัดสกลนคร ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นหนึ่งใน สิบห้า จุดหมายปลายทางหม่อนไหมทั่วประเทศ และกะสวนแม่นสกลนครครับ คือหนึ่งในสามจังหวัดล่าสุดที่ร่วมกันกับจังหวัดบุรีรัมย์และกะสงขลาที่ได้รับการคัดเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนางณัฐท่านกาหลงครับรองอธิบดีกรมหม่อนไหมเป็นประธานเปิดการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีนายวีระรัตน์ธีระเมธครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางพรพินีบุญบันดาลผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์และตรวจสอบมาตรฐานหม่อนไหมนายปราชญ์นิยมคล้านะครับเจ้าของสวนแม่นพร้อมหัวหน้าส่วนราชการครับภาคเอกชนสถานศึกษาเครือข่ายผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับครับ
ค่ะด้านผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์และก็ตรวจสอบมาตรฐานม่อนไหมนะคะท่านผอ.พรพินีบุญบันดาลเพิ่นก็บอกว่ากิจกรรมนี้งานนี้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไหมไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสกลนครให้ได้มีรายได้ที่ยั่งยืนผ่านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จับต้องได้จริงค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของทางผอ.ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์และตรวจสอบมาตรฐานม่อนไหมผอ.พรพินีบุญบันดาลค่ะ
เนื่องจากว่าจังหวัดสกลนครเนี่ยได้รับขึ้นทะเบียนเป็นจังหวัดที่เป็นครามโลก แล้วก็ผลิตสีย้อมเรื่องครามเนี่ยโดดเด่นที่สุดของโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าพื้นที่ของแมนคราฟต์เนี่ยมีศักยภาพนะคะแล้วก็เห็นว่าสมควรที่จะโปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวด้วย แล้วก็ส่งส่งเสริมให้เกิดรายได้ให้กับชุมชนด้วย แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมนะคะของแต่ละภูมิภาคนะคะ อันนี้ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตรงตามคอนเซปต์เลย